สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะคะ วันนี้ยังก็ออกไปโรงเรียนแล้วค่ะ ไปจัดการ ทำเรื่อง ลาออกให้มันเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าจะให้ยังกลับไปเรียนภาษาอีกรอบหนึ่งเหมือนเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ เรียนจนถึงฤดู ฤดูร้อนนะคะ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกรอบยังก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่รู้จะได้เรียนจบเมื่อไหร่นะคะ ก็เลยเออ ตัดสินใจเลยค่ะว่าลาออกก็ออกค่ะ แล้วก็ ค่อยให้เขา หางานให้เลยนะคะ ทีเดียวก็แค่ไปแจ้งลาออกก่อนนะคะ เขาจะได้หางานให้เราได้ง่ายๆนะคะ เพราะตอนนี้ เราก็เหมือนเป็นลูกค้าเขาอยู่นะคะ เขาก็เลยทำอะไรให้เราไม่ได้นะคะ เขาต้องการดูใบ ลาออกของเรานะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปนะคะ ไปตอนเที่ยงกะว่า ถ้าเพื่อนไม่ไปด้วย ไม่ไม่ไปฟังไปผู้ช่วยนี่ก็คือ ก็คงต้องช่วยตัวเองแหละค่ะ เพราะเพื่อนก็เหมือนอยากจะให้เรา อ่ากลับไปเรียนต่อ เราก็ ยังไงล่ะคะ เรา เราก็ไม่ได้อันนี้มากนะคะ แต่ว่าคือถ้าให้กลับไปเรียนภาษาอีกรอบนึงนี่ก็ไม่ไหวจริงๆนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนหมอกจะลงนะคะ ยังคิดว่า พอเดินลงออกออกมาจากบ้านปุ๊บ มันเป็นแบบมืดๆมัวๆค่ะ น่าจะเป็นหมอกนะคะ แล้วคนข้างหน้ายังไปไหนกันคะนี่ ตามก็ไปดีกว่าค่ะ ค่ะ เป็นอย่างที่คิดเลยนะคะ คือหมอกค่ะ หมอกจะไม่หนามากนะคะ เพราะว่ายังเพิ่งเดินมาถึงสะพานลอยนะคะ ตอนแรกว่าจะใส่รองเท้า ฤดูหนาวแล้วค่ะ แต่คิดดูแล้วมันไม่มีหิมะ ก็เลยไม่ใส่ แต่ตอนนี้มันก็ลื่นหน่อยๆนะคะ ก็ต้องเดินระวังนะคะ นู่นแหละค่ะที่เห็นอยู่ไกลๆคือเป็นหมอกนั่นแหละค่ะ เราจะดูจะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้คือ คิดผิดอะค่ะ ที่ใส่อย่างนี้ใส่รองเท้าผ้าใบมา จึงต้องได้เดินกระย่องกระแย่งหน่อยนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ พาไปดูหมอกต่อดีกว่านะคะ นู่นนะคะ สวยๆค่ะ ขาเข้ามาน่าจะเยอะกว่านี้นะคะ ยังคิดว่า แล้วก็มาถึงสถานีคุตเตนิมีแล้วนะคะ วันนี้ ตอนเที่ยง เอ้ย ใช่สิคะ ตอนนี้เที่ยง จะเที่ยงแล้วค่ะ อีกสิบนาทีด้วยนะคะ จะเที่ยงแล้ว เมื่อกี้ได้เปลี่ยนขบวนรถอยู่หน่อยนึงนะคะ เขาไม่มาถึงนี่ก็เลยต้องมาเปลี่ยนมานั่งอีกขบวนหนึ่ง เขาเพิ่งมาถึงนี่แหละค่ะ เราก็ไปกันดีกว่านะคะ ไปถึงเวลาเที่ยงบ่ายๆเนี่ยค่ะ แล้วก็กลับมา มันใช้เวลาไม่นานไงคะ ก็เลยไม่รีบ ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ โรงเรียน แล้วก็ยังไม่ได้เจอครูนะคะ อ่า ว่าจะโทรไปหาครูก็กลัวเขาจะยุ่งก็เลยส่งข้อความไปทิ้งไว้อยู่ค่ะ แล้วทีนี้ก็คอยให้เขาตอบกลับมา เขาก็ยังไม่ตอบกลับมา ก็เลยส่งไปอีกข้อความหนึ่งค่ะ บอกว่าพรุ่งนี้ฉันมาหาได้ไหม เวลาเที่ยงครึ่งนะคะ ก็ค่อยมาใหม่ ก็แล้วกันค่ะ ว่าเพื่อนก็เข้าเรียนแล้ว เพื่อนเขาเรียนนะคะ เราก็อยู่คนเดียว เราก็จะถาม เราก็ต้องไปคิดคำถามดีๆมาไว้ก่อนนะคะ เฮ้ยหนาวแล้วค่ะ อากาศเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าออกมานอกบ้านก็สบายไปแบบหนึ่งแล้วค่ะ โอ้รถรางกำลังมานะคะ ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เมื่อกี้รถจอดให้ลงตรงนี้นะคะ ก็เลยงงค่ะ แล้วรถก็วิ่งไปเข้าตรงนู้น เออ ก็ว่าไปเลยค่ะ มันก็สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแหละค่ะเพียงแต่ว่า ลงตรงนี้จะไม่ต้องได้เดินไกลนะคะเอาไปก็ไปหมดแหละค่ะ ขามานี่เร็วๆนะคะ ไม่เหมือนขาไป นี่คุยไม่ตกกลับมาเลยนะคะนี่ ก็ต้องไปจนมันจะเสร็จนู่นแหละค่ะ แต่พรุ่งนี้ให้น้องเขาพาไปด้วยดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดแล้วนะคะ ก็มาเจอแอปเปิลเหมือนเดิมค่ะ โอ้ ลูกทับทิม อือหือ ลูกใหญ่โตเลยดีนะคะ นี่ค่ะ ไปเอาอะไรแอปเปิลสีแดงนี่น่าอร่อยนะคะ แต่ไม่อร่อยเหมือนพันธุ์อื่นๆหรอกค่ะ ไปดูก่อนนะคะ ยังไปหา อ่ะ เอาขนมปังก่อน อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ หมูที่เขาโรยหน้าพิซซ่าค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ อันนี้คืออาหารที่เขานำมาลดราคา เพราะว่าใกล้จะหมดอายุเหมือนกับที่บ้านเราก็มีเหมือนกันล่ะค่ะ ทุกที่ อุ๊ย น่าอร่อยนะคะ เฮ้ย เส้นมาม่าแน่เลยค่ะ อุ๊ย ผัดไทยค่ะ ผัดไทยไก่นะคะ ทำไมสีมันไม่ได้เลยล่ะคะ <chuckles> อัน แต่ว่าที่จะรู้ได้คือซูชินี่แหละค่ะที่จะได้ดูนะคะ น่าอร่อยนะคะ ผัดไทยไม่ผ่านค่ะ วันพุธจะทำกับข้าวอะไรที่ไม่ทำนานแล้วนะคะ ให้แกไปดูนะคะ เอี้ยงก็จะมาดู โอ๊ะ โอ๊ะ นึกออกแล้วค่ะ ไม่ต้องไปเอาถั่วนี่ค่ะ เอี้ยงไปหาถั่วก่อนค่ะ มันต้องใช้ถั่วอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้ว แล้วน้องถั่วอยู่ไหนคะ ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ อืม ถั่วแดงเหรอคะ ต้องได้กลับไปดูแน่เลยค่ะว่าเขาใช้ถั่วอะไร มันก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ที่ใช้ทำกับข้าว ไม่ถั่วแดงก็ถั่วดำนี่แหละค่ะ ก็มีถั่วขาวด้วยนะคะ เรียกว่าตัวนี้แน่นอนค่ะ ถั่วอันนี้แน่นอนเลยนะคะ ว่าไปยังดูชื่อก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เอี้ยงจะต้องมาเอาใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีข้าวโพดด้วยล่ะค่ะ เขาผสมข้าวโพดด้วย เขาใช้ข้าวโพดห่อหนึ่ง แต่เอี้ยงจะเอาไปสองห่อค่ะ เพราะเอี้ยงเอาไปกินห่อหนึ่ง <chuckles> เป็นคนที่ชอบกินข้าวโพดจริงๆนะคะ อันนี้เป็นถั่วลันเตามั้งคะที่เขาแกะเป็นแต่เมล็ดข้างในมานะคะ อันนี้มาทั้งเปลือกค่ะที่ไม่ได้แกะออก อันนี้ไงคะถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วอะไรไม่รู้นะคะ แต่เขาจะมีถั่วทุกอย่างละค่ะ อย่างที่บอกไป อันนี้เขาก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาก็แค่เอาไปใช้เลยนะคะ ใช่ค่ะ อันนั้นนี่ก็ใบผักขม อันนี้เป็นลูกอ้อใช่ค่ะผักโอ้ยแครอทค่ะแครอท พูดผิดนี่ชีวิตก็เปลี่ยนจริงนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะได้แล้ว ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเราก็ออกมานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะคะ วันนี้นี่ เออพรุ่งนี้น่าจะมีฝนตกนะคะ อันนี้ตอนนี้ก็เฉอะแฉะเพราะว่าน้องหิมะเขาละลายหมดแล้วล่ะค่ะ เรากลับบ้านกันดีกว่านะคะ มันหนาวอากาศมันหนาวเย็นช่วงนี้เราช่วงจะกลับบ้านนี่แหละค่ะ ไปแล้วค่ะท้องฟ้าสีนี้สวยมากเลย